ตามงานค่ะอำเภอกุฉินารายณ์
อันนั้น
จังหวัด
ขึ้นหน่อยนึงคลายขึ้น
กาฬสินธุ์ ปรับตั้งชุดราวลูกดาว
บ่ลงไหนลงไหนเฮ้ยลงหลายพูดบัดนี้
ลูกค้าแจ้งไปว่าข้าวตัดคอรวง เราก็ มาทำการ ปรับตั้งให้กับลูกค้าค่ะ คือขยับรูน็อตลงนะคะ
แต่กูเบิ่งข้างๆหมุนดูคือหมุนดูไอ้กาแฟ หมุนไหม หมุนมาอีก เอาเลื่อนขึ้นอีก เลื่อนขึ้นอีกตรงนี้ได้อยู่ป่าวะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเลื่อนตัวนี้ขึ้นมานี่ มันต้องได้อีกหน่อยนึง
เหลือที ยังอยู่ที่ ใจหัวจะเป็นลวดเกียร์หัวจรวด
เออพี่ว่างประจำนี้เราบอก
เราอะ
<laughs>
เกิดว่าเลยพี่
ค่ะ
แต่ว่ามัน
โก้ก็แล้ว
เมื่อปรับตั้งเสร็จเราจะไปทำการ
แต่ว่ามันเกี่ยวหลายกระดอก
ทดสอบกันนะคะ
มันก็ยังคิดเต็มหน้าได้
มันเบาบ่เครื่อง
เครื่องเบาเพื่อเบาอยู่
เครื่องเบาแม่นบ่ป๋าบุญมา
แม่น
ของแท้
เบา บ่มีขั้วมีอ่อนเสียงเครื่องนิ่มไปตลอดเลยครับตะกี้โอ้ยควันเปื้อ
ค่ะ
เสียงควันนี่ก็ต้องถามเลยผมติดตัวโนดเครื่อง
สมัยก่อนเนาะ
แม่นครับ
บาติดเกี่ยวดันแต่งมาแล้วเครื่องกับเบา
แม่น มอนประหยัดน้ำมันกว่ากันผมบ่แม่นผมย่องเด้
ค่ะ
ที่แต่ว่าผมเสียนี่แหละผมตั้งเกี่ยวอยู่
ตั้งนิ้วบ่ได้
ผมตั้งนิ้วบ่ได้
ตั้งนิ้วบ่ได้
ตั้งให้ไม่ละล่ะ
เคยบอกเพิ่นไว้แล้วเพิ่นลืม
ผมโทรถามว่า เอาเกียร์หัวจรวดผมเอาเกียร์หัวจรวด
<laughs> โอเคค่ะ เกี่ยวแล้วค่ะได้แล้วค่ะ ไม่ตัดคอลวงแล้วป้าได้แล้วแม่นบ่
เอารับทุกปีได้ผ่าน
กลับมากว่า
ค่ะ กลับมาเบิ่งบัดนี้
เดี๋ยวของมีหน้าสองตรงเลยค่ะ
หนาวเมียจะหนีแม่
ได้แล้วเนาะ
โอเคได้แล้วเนาะป้าบัดนี้โอเคค่ะได้แล้วค่ะ เกี่ยวดันพันไร่ของเราค่ะ สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวก็โทร 061-6263232 อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะ